สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยครับปลูกได้สี่เดือน นี่ครับพี่น้อง พบกับผม อ๊อฟบี้คนล่าฝันครับผมเบิ่งสวนกล้วยครับในอิสราเอลพี่น้องเอ้ยอันนี้ปลูกได้สี่เดือนครับ ที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วที่ว่าเขาจะมาตัดใบนี่ครับปลูกได้สามเดือนครึ่งมันเริ่มตัดใบ ตัดใบแต่งใบครับพี่น้อง ตัดใบแต่งใบก็จะปลูก ไว้สามหน่อเด้อครับต่อหนึ่งกอสามหน่อต่อหนึ่งกอ ครับพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาครับเบิ่งยาวอดลาดไป ระยะห่างทางนี้ครับทางนี้ทาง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 นี้เลยครับสามเมตร ห้าสิบครับผม ระยะ ความกว้าง สองเมตรห้าสิบครับจากกอนี้จากกอนี้มาใส่กอนี้ครับ สองเมตรห้าสิบอันนี้สามเมตรห้าสิบครับผม ปลูกกอละสามต้นครับผม วันนี้แต่งใบแล้ว ก็มันมันป่าไม้มันใหญ่นะครับก็สิแล้วก็ประมาณครึ่งเดือน กว่าๆแต่งใบแผนกแต่งใบเสร็จแล้วปึ๊บบัดนี้ก็สิมาขาหน่อพี่น้อง ในกล้วยชุดแรกของระยะสี่เดือนนี้ เขาเจ้าสิบ่เอาหน่อไว้ครับมันสิมีหน่อขึ้นขึ้นนำจั่งซี้ครับ นี่ครับพี่น้องนี่หน่อขึ้นนำนำนำก่อต้นนี่คือเป็นหน่อบ่เดะครับตะกี้รกอึ้งตึงเด้นี่พี่น้อง นี่หน่อน้อยๆเห็นบ่ครับนี่ นี่พี่น้องนี่ที่เขาเจ้าตัดไป ตัดไป นี่ครับนี่นี่เบิ่งก่อหน่อหลายๆพี่น้อง ใบเขาเจ้าก็เอาไว้จั่งซี้แหละครับนี่ มีบางคอมเมนต์ถามว่าใบเขาเจ้าไปไว้ไส นี่ครับเขาเจ้าก็วางระเดียระดาษไว้นำพื้นนี่แหละครับเดี๋ยวมันก็สิปกคลุมดินจนรกตึงไปเด้ครับยามป่าเก่ามันก็สิรก มีแต่ใบตองคลุมดินคลุมหญ้าพร้อม บ่ได้เอาไปไสครับคันบ้านเราก็เอาไปให้สัตว์ไปให้เป็นอาหารสัตว์ก็ได้ครับผม แต่บ้านเขาเจ้าบ่ได้ใช้หยังเขาเจ้าก็ถิ้มไว้ในป่านี่แหละครับ นี่ครับเขาเจ้าก็สิมาขาหน่อ นี่ครับคนตัดใบก็ตัดไปคนตัดหน่อก็ตัดนำครับนี่คือกล้วยสี่เดือนบ่ได้เอาหน่อไว้เด้อพี่น้องเด้อ ในระยะสี่เดือนนะครับนี่คือตัดถิ้มเบิดเลยครับ นี่ตัดถิ้มเบิด กับหน่อนำข้างตรงข้างต้นก็บ่รู้เด้อครับว่าบ้านเราเอาไว้หรือบ่เอาไว้แต่ว่าอันนี้คือปลูกปลูกเที่ยวแรกเลยครับปีแรกปลูกประมาณปีที่แล้ว ประมาณสิงหาหรือกันยาเนี่ยครับผมจำบ่ค่อยได้แต่ว่าประมาณสี่เดือน เขาเจ้าก็มาตัดใบที่แรกขั้นตอนแรกก็ตัดใบก่อนคลีนนิ่งตัดใบรกยงรกหญ้านี่ครับ เปลี่ยนตืด ตัดไปเบิดครับ แล้วก็มาตัดหน่อ หน่อชุดแรกว่าทันเอาไว้ครับผมนี่หน่อชุดแรก เริ่มตัดวันนี้ตัดแล้วบ้านเรามีปัญหาก็คือตัดแล้วมันป่ง มันป่งขึ้นคือเก่าเฮ็ดจั่งใด วันนี้ ตัดหน่อไปปึ๊บเขาเจ้าสิฉีดน้ำมันนี่ครับมื้อนี้ผมมาฉีดน้ำมันนี่ปืนฉีดน้ำมันเขาเจ้าครับ เป็นปืนปั๊มแล้วก็สิเป็นเข็ม เข็มนี่พี่น้องเข็มทางหน้ามันนี่ นี่ครับยามฉีดออกนี่นี่พี่น้องเบิ่งมันสิฉีดให้เบิ่ง นี่ยามฉีดออก เห็นบ่ครับนี่ มันก็สิเป็นน้ำมันผมสะพายกระเป๋าน้ำมันเด้ครับนี่นี่เป็นสายสายมันผมสะพายกระเป๋าอยู่แต่ว่าผมถ่ายมือเดียวนะพี่น้องผมถ่ายบ่ได้ เขาจะตัดหน่อไปแล้วปึ๊บเขาเจ้าก็สิมาฉีดน้ำมัน น้ำมันนี่น่าจะเป็น น้ำมันก๊าซครับน้ำมันก๊าซสีใสๆพี่น้องลางเทื่อก็สีใสลางเทื่อก็สีฟ้าแต่ว่ากลิ่นน่าจะเป็นน้ำมันก๊าซ พอตัดปึ๊บเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิบ่ป่งค่อยสิบ่ได้มาฆ่าดูพี่น้องเพื่อบ่ให้มันแจ้งเขาเจ้าก็สิมาฉีดน้ำมัน นี่ครับฉีด ฉีดเสียบเข้าหม้องข้างๆหน่อมันนี่ครับนี่ครับ เสียบเข้าเลิกๆเติบเด้อพี่น้องแล้วก็ฉีด ฉีดประมาณสองจึกนี่แหละครับแล้วก็เหยียบ เหยียบนี่ครับบ่มีขึ้นนี่ครับนี่ นี่พี่น้องเสียบจังซี่ เสียบข้างๆนี่เสียบลงลงตรงๆนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้องน้ำมันมันสิน้ำมันมันสิเดียกขึ้นจังซี่ เห็นบ่ครับ นี่พี่น้อง อย่าจะไปเสียบทางข้างจังซี่เด้อครับคันพี่น้องสิเอาไปเฮ็ดกันเสียบทะลุไปทางพุ่นน้ำมันมันสิบ่เข้าตรงกลางหมายถึงว่าบ่ทะบ่ให้ทะลุจังซี่นะครับ นี่พี่น้องเห็นบ่บ่ให้มันทะลุออกไปจังซี่เสียบลงตรงๆนี่ครับเอียงจักหน่อยนึงให้มันเข้าตรงแกนมันครับ นี่เสียบจึ๊บเข้าไปนี่แล้วก็ฉีดเห็นบ่พี่น้อง นี่เห็นบ่ครับเห็นน้ำมันพุ่งขึ้นมาบ่นี่ หนึ่ง นี่ครับน้ำมันสิพุ่งขึ้นมาตรงแกนกลางแล้วก็เหยียบ นี่ครับแล้วก็เหยียบ เฮ็ดไปจนสุดพุ่นแล้วครับนี่นี่นี่อันอันที่เฮ็ดมาแล้วครับนี่ อันนี้ที่ฉีดมาแล้ว ฉีดมาแล้วก็เหยียบฉีดมาแล้วก็เหยียบนี่ครับ มันก็สิเริ่มดำเริ่มตายไปครับนี่ ตายไป บัดนี้ หน่อชุดต่อไปค่อยมาเอาไว้บัดนี้ครับบัดนี้ขึ้นมามันสิขึ้นมาชุดต่อไปบ่ตายเด้อครับกล้วยบ่ตาย มันก็สิขึ้นมาหน่อใหม่ชุดต่อไปค่อยเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดค่อยมาแต่งเอาชุดต่อไปว่าต้นใดอยากเอาไว้ต้นใดอยากเอาตัดทิ่ม นี่แหละครับคัน เอ่อทางบ้านเฮาอยากเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้เด้อครับนี่ปืนปืนฉีดน้ำมันครับผม นี่ครับเป็นปืนคล้ายๆปืนปั๊มนี่ครับมันก็สิมี ตัวเกวัด โอ้กล้องบ่จับ นี่ครับตัวเกวัดเห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ นี่ นี่ครับหาผู้ใดอยากเอาไปใช้บ้านเฮาเนาะ ทั้งปลายก็จะเป็นเข็มแล้วก็จะเป็นหูมีหูตั้งปลายครับผม นี่ครับว่าพี่น้องหู นี่ครับเพิ่นผู้ใดอยากเอาไปใช้บ้านเฮาเนาะผู้เพิ่นเฮ็ดป่ากล้วยป่าหยัง บ่ได้ขาหน่อดูครับตัดใบ กล้วยสี่เดือนนะครับ ตัดใบตัดหน่อหน่อชุดแรกไม่เอาไว้นะครับ ตัดค่าทิ้งหมดเลยแล้วก็ฉีดน้ำมันไม่ให้ขึ้นมาใหม่ จนว่าเป็นลูกพุ่นละพี่น้องเอ้ย เอาฝากกดติดตามฝากกดเอ่อไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมสิมาลงอัปเดตให้ใหม่เรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อการดูแลกล้วยในอิสราเอลครับผมเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย สุดลูกหูลูกตาครับผมงามบ่พี่น้องงามบ่มันก็ปลูกบ้านเขาเฮ็ดจริงเฮ็ดจังครับ นะพี่น้อง อย่างงามเลยครับ เป็นแถวไปพุ่นนะพี่น้องสุดลูกหูลูกตาพูน เอาอยู่ดีมีแฮงแข็งยามมื้อเช้าครับผม สวัสดีครับ